ฮัลโหลครับฮัลโหล test test สวัสดีครับสวัสดีครับหมุนไหมหมุนไหม
หมุนไหมไม่หมุนแต่หมุหมุนหมุน
อ้าว เป็นที่เหี้ยอะไรวะเนี่ย สามรอบแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล test test
ดูอยู่นะก็เหมือน
หมุนว่ะ กู
กูดูเรื่อยๆอยู่
ใช่ปะ
มันยังไม่หมุนนะของกูอะ
อ่าไม่หมุนไม่หมุนไม่หมุนแต่แต่ปกผิดอัน
<chuckles>
ปกผิดอันชื่อผิดอัน
เป็นไงวะ เท่ปะ
ไลฟ์ผิดอันด้วยอันปกติไลฟ์ที่เจ็ดสิบกว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งใส่ไลฟ์หกสิบห้า
เท่ปะ
ใส่ไลฟ์หกสิบห้าสุ่มมาสคอตผิดเดือนด้วย
โจจี้สวัสดีครับไม่หมุนว่ะ
แม่งแบบเอาเร็วเลยอ่ะเอาแบบเร็วสุดๆอ่ะปกปกเขียนหกสิบห้านะแต่มุมขวาบนเป็นไลฟ์หกสิบเอ็ด
หมุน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  หมุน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 
หายหมุนหายหมุนของกูหายหายละ
ของกูหมุน
หายหมุนแต่ทุกอย่างผิดแป๊บนึงนะ
<chuckles>
<laughs>
รีบไปไหน อ้าย
หรือว่าหมุนอีกแล้ววะ
หมุนไหมหมุนไหม
ของกูหมุนนะเว้ย
โชจิบอกว่าหมุน
หมุนเป็นแบบบางทีอ่ะ
โคโค่คุณโคโค่บอกว่าหมุนเอาละไม่เกี่ยวกับคนแล้วล่ะ
เออไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่หมุนแล้วว่ะไม่หมุนแล้วดูได้ละ
กูหมุน
เอ้าไอ้เฮียค้างอีกแล้วอะไรวะ
ไอ้ YouTube ดู something bro
โบ๊กเรียบร้อยโดนเตะออกจากไลฟ์
<chuckles> I do it already <chuckles> แม่
เออหมุนว่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เย่หมุน
บอกดูดู something bro แม่งขึ้นเลย
อันนี้ ส้มลองขึ้นแล้วนะเหลือแค่คนเดียวแล้วล่ะ
กูเหรอ
เออ
ไม่ได้ว่ะคือไอ้ฟ้าก็เน็ตทูไม่ใช่เหรอ
ทู
ของกูค่ายเขียว
กูดูช่องเพื่อนไม่หมุนว่ะ
มันเป็นที่อะไร
เออ
ไอ้เหี้ยช่องเพื่อนไม่หมุนนะเว้ยช่องเพื่อนกูอะช่องเดอะพีกอะ <chuckles>
อืม
เอ
แค่ไง
ยังไงดีอะ
นี่
หรือปรับ delay เพิ่มไหมเพราะอันนี้มึงปรับ delay ไปแล้วทีหนึ่งใช่ป่ะแล้วมันก็หมุนบ้างไม่หมุนบ้าง
ใช่
มึงลองปรับ delay
อันนี้เป็นโลแล้วนะ
ใช่
เล delay
ถ้าเกิดมันช้ากว่านี้มันจะช้าจัดเลยนะ
มันจะ
ก็
ดีเลย์แหละ
ไอ้เฮียทำไงได้อะที
มันจะแบบประมาณแบบสิบห้าวิเลยอะกว่าจะอ่านแชทกว่าจะอะไรเฮียมุกแม่งจบไปแล้วอะ
อืม
ไอโอ๊ตบอกไอสัตว์เอางี้ บานม่วง
เนี่ยบ้าน
บ้านม่วงบวกหนึ่ง <chuckles>
ไอเฟซไว้
ไอ้เหี้ย บ้านแดงต่อไปบวกสอง
เป็นที่เซิร์ฟเวอร์ YouTube แล้วแหละ คือไม่ไหวจริงอะถ้ามันจะแบบประมาณนี้
แต่คนอื่นไม่กระตุกนะเว้ยคนอื่นไม่หมุนนะ เป็นนี่เหี้ยอะไรอะ
แต่เราสามคนเราเป็นหมดเลย
สามคนเลยกูยังไม่ลองเลย
ไม่หมายถึงว่านั่งจะดูค่ายไหนก็ก็เหมือนกัน
อืมใช่ ไม่แต่เพื่อนกูไม่หมุนนะแต่เพื่อนกูพูดลื่นๆเลย <chuckles>
เฮ้ยทักแชท
ผมไม่หมุน
ทักแชทมันไปดิ ไลฟ์ผมหมุนครับทำไง
<chuckles> มันคุยอยู่อะดิ
เอ้ย YouTube ไอ้เหี้ย
ดู something
มันยังหมุนอยู่ไหมหรือว่ามันไม่หมุนแล้วหรือว่ายังไง
ดูช่องอื่นดิ มันก็เหมือนจะไม่หมุนนะกูก็ไม่กล้าการันตีแล้ววะ
เขาบอกว่าไลฟ์ที่อื่นก่อนเถอะวันนี้จริงๆเอาไงดี
ไลฟ์ที่อื่นก็ต้องเซตใหม่ <chuckles>
อืมถ้าไลฟ์ที่อื่นจริงมันมันใช้มันใช้เวลาเซตนะเพราะว่าพวกกูยังไม่ได้เซตในแพลตฟอร์มอื่นเลย
ไม่ได้ ทำรองรับมา
พี่ดักบอกว่าวิธีแก้หมุนไม่ไลฟ์อะ
เออก็ถูกของพี่ดังนะเกมวันนี้สวัสดีครับเจอกันอาทิตย์หน้า
เจอกันครับ
หรือว่า หรือว่าจะเลื่อนไหม เพราะว่าคน
เออมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเลื่อนอ่ะ
เลื่อนพรุ่งนี้ไม่ได้หรอกไหม
แต่กูไม่หมุนแล้วนะ
อืมพรุ่งนี้กูติดงาน
<chuckles> เอ้ยแต่กูไม่หมุนแล้วนะเพื่อน <chuckles> เอ้ยมีใครหมุนอยู่ปะ มีใครหมุนอยู่ไหม แต่ของกูไม่หมุนนะ
หมุน
อ่ะ
คือของกูดูตอนตัวเองตอนเนี้ยมัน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 ไม่หมุนแต่แค่แบบว่า
โอ้ยเหี้ยคนรอ
มันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดเลยหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยคนรอเล่น Gartic เศร้าเลยเนี่ย
ตอนนี้ดูผ่านคอมครับคุณบุ๊ก
ตอนนี้ดูผ่านอะไรกันบ้าง ผ่านคอมครับเบราว์เซอร์ Google Chrome หมุนอยู่ครับ
หมุนอยู่ครับโอเคงั้นเราคิดว่าเราเลื่อนดีกว่า
พรุ่งนี้ติดวอลพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ติดวอล
เฮ้ยไม่ไหวว่ะ
ก็ติด พรุ่งนี้ไอ้เขียวก็ติดงาน
น่าจะ งั้นเป็นวันศุกร์ไหม
ใช่
วันศุกร์
ศุกร์อะได้แต่ศุกร์ศุกร์เหมือนไม่ได้เลื่อนเลยเฮียเหมือน
ศุกร์ได้
เหมือนไปทับไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งยังไงไม่รู้อะ
อืม
เก็ตปะ
เข้าใจเข้าใจแต่มัน
แต่ไอ้เฮียสุดวิสัยจริงว่ะ
ไม่ได้ วันนี้มันมันมันไม่ได้มันกระตุกแบบผีเข้าผีออกเดี๋ยวหมุนแล้วหมุนอีก
เนี่ย หมุนหมุนกันยังหมุนกันอยู่ใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่
โอ้
บางคนบอกไม่หมุนแล้วแต่พออีกสักพักหนึ่งก็หมุนก็เลยไม่มั่นใจแต่ตอนนี้
เออแต่กูดูในคอมไม่หมุนแล้วว่ะ
ตอนนี้ไม่หมุนนะของกูอ่ะ เดี๋ยวปรับ speed ดิ
ลองไลฟ์ Terraria ไหมเผื่อไม่หมุนเฮ้ยนี่มีคนอยากเล่นในกัน
แปลกๆไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่อยากเล่นนะ
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
อันนี้อยากเล่นส่วนตัวอ่า
เออไม่หมุนแล้วว่ะ
ไม่หมุนแล้วใช่ไหม
ไม่หมุนแล้วไม่หมุนแล้ว
ไม่หมุนแล้วไม่หมุนแล้ว
เฮ้ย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 ไม่เลื่อนไม่เลื่อน ไม่เลื่อนไม่เลื่อนไม่เลื่อน ไม่เลื่อนแล้วชาวดมไม่ไม่เลื่อนแล้วไม่เลื่อนแล้วไม่หมุน
เออไม่หมุนแล้วไม่หมุนแล้ว
แต่ หมุนหมุนหมุนแล้วหมุน
อ้าวจริงเหรอ
ไอ้หมุนนิดเดียวหมุนนิดเดียวหมุนนิดเดียวไม่หมุนแล้วไม่หมุนแล้ว
แป๊บนึงนะ
ไม่หมุน เย่ ไม่หมุนไม่เลื่อน หมุน
เอ้ยทำไมของผมมันไม่หมุนแล้ววะ
ไม่เลื่อนพ่อ ไม่เลื่อนพ่อกูไม่เลื่อนพ่ออยู่แล้วกูจะไปเลื่อนพ่อทำเหี้ยอะไร
อืม
อะไรครับนะ
<chuckles> มันบอกเลื่อนพ่อ
อ่าหมุนอีกแล้ว
หมุนอีกแล้วเหรอแต่ของกูไม่หมุนนะ ใช้เน็ตอะไรกัน
งั้นเอาเป็นว่าก่อนจะไปหรือว่าระหว่างรอดูอาการว่ามันหมุนหรือมันไม่หมุนน่ะ สุ่มมัดคอร์ดสุ่ม
สักตาอ๋อสุ่มมาคอดเออสุ่มมาคอด
สุ่มมัดคอร์ดก่อนไหม
เออสุ่มมาคอดก่อนสุ่มมาคอดก่อน
อืม
โอเคอันนี้
สุ่มมาคอดก่อนอย่างนั้นก็ได้สุ่ม
โอเคครับรอบนี้ก็จะ
คือมัน
อ่าเกี่ยวพูดก่อนโทษที
มันเป็นเหมือนไอโอ๊ตเลยเว้ยคือพอมันหมุนใช่ป่ะต้องกดไว้ที่ไอ้ปุ่มไลฟ์สดอะปุ่มปุ่มสดอะปุ๊บแม่งก็จะหายหมุนแต่ถ้าต้องมานั่งกดอย่างนี้ทุกครั้งไอ้เหี้ยแม่งดูไม่ได้ว่ะ
เซ็งจัดเลย
เออ
แต่ของกูไม่ไม่ต้องกดนะ
อืม
มูเซียบุ๊กบอกตอนนี้ไม่หมุนอีกสองนาทีไม่แน่ <laughs> หมุนอีกแล้วนี่ไง
คือมันพอเหมือนมันกดกดไปที่ไลน์ใช่ไหมแบบทันทีอ่ะมันจะหมุนไว้ แล้วมันก็จะเหมือนแบบค้างเพื่อให้มัน delay
อา <chuckles> โอจะบอก
ค้างให้มัน delay ให้ให้มันโหลดให้ให้มันโหลดไม่ทันอ่ะ
อา
มันจะเป็นอย่างนั้น
ของผมอย่างลื่น หมุนอีกแล้ว
โอเคงั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอาจจะต้องเลื่อนไลฟ์แต่เดี๋ยวมาจับ สุ่มมาสคอตกันก่อนแล้วกันของเดือนนี้
อา
อืม วันนี้
ครับ
วันนี้ไม่เลื่อน ไม่เลื่อนหมุน เราหมุนกันก่อน
ใช่
อืม
ไหนๆ YouTube มันหมุนก็ให้เราก็หมุนกดเพื่อหมุนกันต่อเลยนะครับ
ใช่ ก็
อืม
มีของที่เป็นบีฟสามคน ของ เขียวเขียวเอากี่เอากี่อัน หนึ่งหรือสอง
สุ่มสุ่มบีบไปก่อน สุ่มบีบไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค ได้ได้โอเคงั้นอันนี้คนแรกนะครับสำหรับบีฟ
ไปครับ
เป็นใครเป็นใคร
หมุนก่อน <chuckles> อ๋อ หมุนก่อนนี่หมายถึงหมุนวน วงล้อใช่ไหม? เราหมุนแบบวาร์ป
เป็นคุณอีวา
อือ
อีวาโอม
อีวาโอม ชื่อคุ้นมากเลย
อีว่าโอมนะครับ
โอเค
ยินดีกับคุณอีว่าโอมด้วยนะครับ ไม่รู้อยู่หรือเปล่า
เออ ยินดีแบบไว ๆ ไปต่อครับ
แล้วก็ เหมือนเราเคยประกาศกันไปแล้วเนาะ ถ้าเกิด เขาไม่มาบีบ
เราก็จะ
กูไม่วาดแล้วนะครับ <laughs> เราจะตัดไปเลย
เออ
ไม่ถ้าถ้าไม่ได้มาบีบอะครับก็จะวาดเป็นโอมากาเสะให้โดยแฟนผม
อ่า อ๋อ อ๋อ โอเค ก็คือวาดให้เลยแหละ
เออ เหมียว ๆ
ใช่ใช่ จะได้ไม่ค้างคากันเผื่อมาย้อนเห็นก็จะได้มาคอดกันไปถือว่าได้แหละ
อืมได้ไม่โขงใจอย่างน้อยๆก็กูวาดให้แล้ว
อืมโอเค
ผมว่ามันหมุนบ่อยกว่าพัดลมบ้านผมอีก
ชื่อที่สองนะครับ
เขียวพอแล้วเขียว ขอโทษ คือตอนนี้กูดูไลฟ์ กูดูไลฟ์ส้มกำลังหมุนอยู่เนี่ย
คุณ
อืม
หมุนหมุนวงล้อหรือว่าคลิปมันหมุน
หมุนวงล้อ หมุนวงล้อของกู
หมุนติ้วเลย
Lunatic Action
โอเคคนที่สองเป็นคุณ Lunatic Action นะครับอันนี้ตัวบีฟคนสุดท้ายนะกดเลย คนที่สามเป็นคุณสตีมโนริ ถือว่าไม่คุ้นชื่อสักคนนะ
ไม่ไม่
ไม่รู้ใคร
อีวาโอมอะคุ้น ๆ แต่ที่เหลือไม่ ไม่รู้เลย
โอเค
Steam Noise
สตีมนอยสตีมโนริ
สตรีมโนริ สตรีมโนริ น่าจะเกี่ยวกับเน็ตของผมไลฟ์ปกติ
ดูไม่ไหวครับใจจะขาด น่าจะเกี่ยวกับเน็ต อ๋อ เหรอ เอ๊ย แต่ของกูไม่หมุนแล้วนะ <giggles>
โอเค ต่อไปจะเป็น
อืม ของของกูตัวนี้ก็ไม่หมุนละ
เป็น
อะไรวะ
ของส้มก่อนแล้วกันนะ ส้ม
อา ส้ม
โอมากาเสะส้มให้สองอัน
ได้อ่ะมึงสองมึงสองกูสองไอ้ฟ้าสอง
เหรอ
สิบแล้วกันนะฟ้าสิบ
โอมากาเสะทำไมวะไอ้เหี้ย
อ่าคุณนิติพัฒน์เจ้าประจำ
เฮ้ย นิติพัฒน์ได้เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
คนเยอะก็ยังได้อยู่นะคนนี้
เฟี้ยวเลย
ต่อไปอีกคนหนึ่ง
ส้มสองไง
ชื่อมันชื่อมันเดิมๆติดติดกันอยู่ตรงนั้นหมดเลยนี่หว่า
<chuckles> กองกอง
พีดาร์กหรือเซสซี่พีดาร์ก
เอ้ยพี่ยักษ์
พี่ดักได้เหรอ
ยังได้อีกแล้ว
พี่ดักมึงได้น่ะ
อันนี้ของใครเอ่ย
เซซี่บอกสัตว์เอ้ย <laughs> เซซี่บอกฉัต
อันนี้ของของส้มหมดแล้ว ต่อไปของเขียวหรือของฟ้าดี
ของเขียวอ่ะ
โอเค
อ่าเขียวก่อนเขียวก่อนครับ
เขียว
เขียวไปครับ หมุน
คุณเก่าเออครับผม
เป็นในวิวก็ดีแต่เกมนี่ไง เฮ้ยเกาเออได้หรอ
เอ้ยเก่าเออเว้ย
แต่เหมือนเกาเออไม่อยู่อะ <chuckles> ตอนนี้
ไม่เป็นไรอันนี้เจ้าประจำขาประจำมาบ่อย
มาแล้วซินิทีซินิทีผสมมาคอร์ดอยู่พอดีเลย
ครับผม ตัวที่สองของเขียวนะ
ไป
ไล่กูหมุนละกูดูไม่ได้ละ
เอ้ยแต่กูไม่หมุน
ได้อะไรบอกกูด้วย
สุกิหรือโชจิคามิโนะโชจิคามิโนะได้ไปครับผม
เรียบร้อยครับผมไอ้น้องชายเดี๋ยวพี่วาดให้
เรียบร้อยครับ ค้างครับหมุน หมุนไปแล้ว
ถาปนิก
โชจิคามิโนะได้ไปเหรอ
โชโจคามานิ
ฮะ
ไปอีกสองตัวเป็นของฟ้านะครับ
ครับ
จัดไปครับ
จัดไป
เดี๋ยวโอ๊ตบอกไปกินข้าวละเครียดดูไม่ไหวเดี๋ยวสุ่มเสร็จไปเลยนะไม่ไหวว่าแม่งหมุนจริง
เป็น เป็น เบนม็อก
อืมหมุนไม่พัก
เบนม็อกค่านะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้ไปนะรู้สึก แต่เกือบอีกนิดเดียวถึงคุณอ่านแล้วเนี่ย
แล้วเหรอ คุณอะ
<laughs>
เบนมอคค่าเกมเมอร์
เป็นม็อกค่าเกมเมอร์นะครับผม ต่อไปคนสุดท้าย
คนสุดท้ายครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
ของฟ้า ของทุกอย่าง ของทุกคน
ไป เป็นวัชรีวิทย์หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เป็นคุณณัฐกิจนะครับ
ชื่อไม่คุ้นเลย
โอเค ครบแล้วสำหรับวันนี้นะครับผม
โอเคครับ
สำหรับเดือนนี้
ใจสู้หรือเปล่าวชิรบิทบอกสู้ไม่ไหวแล้วครับผมว่า
อืม
มันหมุนเกินจริงว่ะเฮียคือกูเข้าใจโอ๊ตเข้าใจหลายคนเลยที่บอกว่าดูไม่ไหวแล้วครับแต่ก็ยังบ่นอยู่ในนี้นะแล้วก็ไม่ออกไปนี่คือกูนับถือหัวใจพวกมึงจริงๆ
ขอบคุณมากๆนะครับ
จริงโชจิได้โอมากาเสะครับ โชจิได้โอมากาเสะนะ ของใครวาดนะ
เดี๋ยวกูวาดให้เขียววาดให้นะไอ้น้องชายรอเลย
เออ เขียวได้ เขียววาดนะครับ
โชจิคามิโนะ
ใครวาดให้ผมนะครับ ใครวาดให้พีดาครับ น่าจะส้มปะ
ส้มครับส้มวาดวาดได้พีดา
ส้มส้ม
เออ
โอเคก็ไลฟ์น่าจะของวันนี้น่าจะไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชดเชย Gartic ให้
ใช่ชดเชยเดี๋ยว
ไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยแม่งหมุนแบบหมุนแบบดูไม่ได้เลยอะ
อืม YouTube แม่งเป็นอะไรพวกกูหนาววะ
ได้ครับเดี๋ยวเรื่องวันอาจจะบอกกันอีกที ว่าชดเชย Gartic วันไหน
จะอยู่ได้มาสคอตไหมเนี่ย จะอยู่ถึงได้มาสคอตไหมเนี่ย ถึงดิ ผมรอมาสคอตวีฟสมชายอะไรเชฟคนนี้ผมจอง
โอเคครับ งั้นก็วันนี้เท่านี้ครับผม เดี๋ยวประกาศอีกทีหนึ่ง
ครับเจอกัน
เจอกันครับเดี๋ยวผมต้องไปแก้แก้ชื่อคลิปแก้อะไรด้วยครับ
น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับ
ครับผม
ศุกร์ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งเวลาเดิม
ครับผม
ครับไปถามซูซานมาแล้วบอกว่าถ้าไลฟ์ Terraria จะไม่หมุนซูซานซูซานเขาออกไปแล้วไม่ใช่เหรอมึงยังเอาซูซานมาอีก
<laughs>
เก่าแล้ว
เอางี้มันเริ่มหมุนเปิดกล้วยลงดิส
เฮ้ยไม่ได้
เอาอะไรอ่ะ เอากล้วยหอมหรือ
กล้วยหอมจอมซน
กล้วยไข่ หรือเล็บมือนาง
อืม
โอเคครับ
กล้วยไอ้
งั้น ไว้เจอกันนะครับผมลงไลน์แหละ
ครับวันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์ครับผม
ศุกร์ทุ่มครึ่งเจอกันกู๊ดบายไม่ไหว